รายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา บริหารงานโดย นายเกษม มานครบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนบุคลากรและนักเรียน ครูและบุคลากรจำนวน 325 คน นักเรียนจำนวน 4,234 คน ด้านที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา โดยมีการกำหนดนโยบายและวิสัยทัศน์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน ประชุมชี้แจงคณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ แต่งตั้งคณะทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วย ทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ ทำการวิเคราะห์สภาพปัญหา นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนา โดยใช้ 5D โมเดลเป็นรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน ด้านที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา 5. การส่งต่อ ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนรายบุคคล โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เช่น การเยี่ยมบ้าน การสังเกต การสอบถาม การส่งเสริมนักเรียน การใช้แบบประเมินพฤติกรรม แบบประเมินพหุปัญญา และได้จัดทำฐานข้อมูลนักเรียนทุกคน โดยการบันทึกข้อมูลในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คัดกรองและจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนมีความภาคภูมิใจในตนเองในด้านต่างๆ ให้ครูประจำชั้น ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ คอยให้คำแนะนำปรึกษา ช่วยเหลือนักเรียนเบื้องต้น มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการให้ความช่วยเหลือ ส่งต่อไปยังครูแนะแนว เพื่อให้สามารถดูแล แก้ไข ส่งเสริมพัฒนาได้ทันท่วงที ถูกต้อง เหมาะสม และหากปัญหานั้นไม่สามารถช่วยเหลือแก้ไขได้เกินบทบาท อำนาจหน้าที่ ดำเนินการส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายนอกสถานศึกษาต่อไป ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมประชุมเพื่อให้ข้อมูล และวางแผนการส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน ด้านที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผล ครูทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือการเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มปัญหา มีจำนวนลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน โดยได้รับรางวัลสถานศึกษา รางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563